สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือน้องพีซ พนาพร กาญจนไวกูลนะคะ ทำหน้าที่สองอย่างน่ารักมากเลยนะคะ <laughs> ทำหน้าที่ทั้งเป็นพิธีกรรับเชิญด้วย ทำหน้าที่ทั้งเป็นแขกรับเชิญด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็แบ่งเบาภาระพี่เนี่ยได้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ต้องขอบพระคุณแทนอ้ายสมฤทธิ์อาจารย์สมฤทธิ์ลือชัยด้วยนะคะ ซึ่งอ้ายเองก็ติดภารกิจนะคะสำหรับเทปที่พูดคุยกับน้องพีซนะคะ ส่วนเดี๋ยวข้างหน้านะคะ เจอเจออ้ายได้เหมือนเดิมนะคะพูดถึงเรื่องของ อะไรล่ะ การ ไตร่ตรองการ ประโยชน์ของการที่จะอยู่ที่จุดไหนได้มากกว่ากันนะคะพี่ขอแชร์ประสบการณ์นิดหนึ่งนะ แบมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะก็คงจะเคยอยู่ในสถานการณ์ หลายอย่างที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วบางครั้งมันอาจจะตัดสินใจยากเพราะว่าสองสิ่งมีความสำคัญเท่ากันแต่ที่พี่เนี่ยเวลาเราไป สมัครคอร์สนั่งปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่เคยที่จะยกเลิกเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยต้องยกเลิก ก็คือว่าจะต้องไปจะไปดูแลผู้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ไปนั่งเองนะแล้วจะพาคุณแม่เข้าคอร์สด้วยปฏิบัติธรรมโดยจะเพื่อจะไปดูแลคุณแม่ แต่ในขณะเดียวกันช่วงเวลาเดียวกันเลยเนี่ยนะคะคุณแม่ก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพ ไม่ใช่คุณแม่คนเดียวน้องด้วยมีปัญหาสุขภาพซึ่งพี่ก็นั่งคิดทำไงดีถ้าพี่ไปทุกคนก็ก็อยากให้พี่ไปนั่งอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะทุกคนปฏิบัติก็อยากให้ไปนั่ง แต่พี่ก็มานั่งดูนะนะคะถ้าพี่ไปนั่งเนี่ยนะไปรับใช้ผู้ปฏิบัติธรรมเราก็คงจะว้าวุ่นเหมือนกันนะเพราะแม่ก็อายุมากแล้วแปดสิบกว่าแล้วน้องก็ไม่สบายไปหาหมอเองไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ แต่ด้วยหน้าที่ที่เราต้องเป็นธรรมบริกรต้องตัดสินใจนะว่าจะไปหรือไม่ไปเพราะว่าเดี๋ยวคอร์สเขาจะมีปัญหาได้เพราะเพราะว่าเราอะเป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเราบอกตอนนี้เลยเราตั้งใจว่าทางนี้อยู่ที่นี่เราได้ใช้ประโยชน์เหมือนกัน รับใช้เหมือนกันพอเราคิดได้แต่ว่าศูนย์เนี่ยถ้าไม่มีเรานะเขาก็ไปได้เพราะว่ามีจิตอาสาเยอะ
อา ถูกต้องค่ะ
<laughs> แต่ แต่นอกศูนย์เนี่ยถ้าไม่มีเราแม่กับน้องลำบากแน่ๆ พอเรามาชั่งใจนะว่าประโยชน์เราอยู่ที่ไหนได้ประโยชน์มากกว่ากันไม่มีอะไรเสียเลยนะเราก็ดูแลใจแล้วก็ปฏิบัติธรรมพร้อมกันไปเลยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีผู้ปฏิบัติธรรมท่านหนึ่งน่ารักมากบอกว่า โหปฏิบัติธรรมข้างนอกนะพี่ยากกว่าข้างใน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าข้างในมันมีกฎระเบียบเนาะแล้วอยู่กันเป็นที่แต่ข้างนอกเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะอนุโมทนากับพี่ด้วยโอ้โหเราฟังอย่างนี้เรารู้สึกแบบ ไอ้ที่เราเราเราคิดแบบว่าเราผิดสัญญาหรืออะไรหรือเปล่าหรือยังไงอะไรเงี้ยที่มันมันทำให้รู้สึกแบบว่ามันหนักหนักหน่อยอะไรเงี้ยนะแต่ใจเรามาทางนี้แล้วยังไงเราก็ต้องมาช่วยแม่กับมันหายไปเลยนะ
อืม อืมค่ะ
แล้วเชื่อว่าน้องพีซเองก็มีประสบการณ์แบบนี้เรามาฟังเรื่องราวของน้องพีซกันต่อเลยนะคะว่าเออเวลาคนปฏิบัติธรรมเนี่ยนะปฏิบัติหรือช่างจะยังไงเราเองนะคนดูผู้ชมเองนะคะ เคยมีประสบการณ์แบบไหนเราก็มาแชร์แล้วก็แบ่งปันกันได้นะคะไปติดตามเรื่องราวของน้องพีซกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ คือมันคือมันยังไม่รู้เพราะจิตพิษอ่ะพิษมองว่ามันเหมือนเด็ก ค่ะอืม
อืม
ว่าแบบเออเฮ้ยเราต้องเราต้องฝึกเขาเพราะว่าจิตที่ฝึกดีแล้วมันนำความสุขมาให้จริงๆค่ะเออ มันต้องค่อยๆฝึกมันอืมว่าแบบอ่าโอเคต้องเรียนรู้อ่ะทั้งเรียนรู้ในในรูปแบบนะคะที่เราที่เรานั่งปฏิบัติกันนะคะแล้วก็เรียนรู้ในการออกใช้ชีวิตเพราะว่าการปฏิบัติธรรมไม่ได้อยู่แค่คุณนั่งหลับตาอยู่กับที่แต่ว่าทุกขณะในชีวิตของเราที่เวลาที่มันเดินไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องเราจะต้องมีสติ
อืม
เออที่จะที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เรามีกิเลสขึ้นมาแล้วนะเออมันแค่เกิดขึ้นเพื่อที่จะผ่านไปเกิดขึ้นเพื่อที่จะผ่านไปเออแล้วมันก็
อืม อืมอืมอันนี้จังเนาะ
ใช่ใช่
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยจะใจเย็นพอ
ไม่ค่อยอะ
เราจะปรุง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 จนกระทั่งร้อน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 เสร็จระเบิดปรึบโอเคหายแล้ว
อืม
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเริ่มต้นร้อนใหม่
แต่ถามว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณว่าเพราะว่าเรายังเป็นนักศึกษายังเป็นนักเรียนอยู่
อ่า อ่า
เรียนวิชาธรรมะเรียนวิชาในการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติตัวนี้
อ่า
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปและความต่อเนื่องพี่แหม่มคะที่อาจารย์บอกนี่คือสำคัญมากมากมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ
อืมอืม
ปีแรกๆของพีท ก็ไปคอร์สปีละครั้งไงก็ไปอ่ะกลับมา happy ลันลาจบอ่ะ
อ่า
ไปใช้ไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ค่ะ
มันเหมือนกับปลา ที่กำลังว่ายน้ำแล้วบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปว่ายถึงตรงนั้นนะเส้นชัยฉันอยู่ตรงนั้น
อ่า
แต่มันว่ายทวนกระแสอยู่นะกระแสกิเลสเนี่ยค่ะที่มันพัดปลาตัวเนี้ย ถ้าเกิด คุณไม่ว่ายคุณก็ไหลกลับมาเพราะกิเลส
อืม
สิ่งยั่วเย้ามีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นั้นคุณต้องคีป
อ่า
คีปว่ายไปเรื่อยๆเออเพื่อที่ว่าเราจะได้ทวนขึ้นไป
อ่า
จนถึงเป้าหมายที่เราตั้งตั้งเป้าในชีวิตไว้เพราะฉะนั้นความต่อเนื่องค่ะพี่แหม่มความต่อเนื่องในการปฏิบัติ
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันสำคัญมากเพราะว่าเราจะมีเวลานั่งหลับตากันแค่ประมาณแค่วันละครั้งสองครั้งไม่ไม่ไม่น่าจะเกินนั้นนะคะอืม
ค่ะ
ทุกขณะอย่างเช่นคุยกับพี่แหม่มอยู่นี้เออ
อ่า
พิจสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นภายในร่างกายว่ามันเกิด ปฏิกิริยาอะไรขึ้น
อ่า
มันเกิดความตื่นเต้น มันเกิดความเบิกบานหรือมันเกิดอะไร เอ๊ะ เมื่อกี้เราควรจะพูดไหมอ่า พูดพูดมากไปละไม่ดีเออหรือว่าพูดน้อยเกินไปอ่ะปิดบังความจริง
เออเออ
คือเราอ่ะจะรู้ว่าเราอ่ะกำลังทำอะไรอยู่ค่ะอืม
อ๋อก็เหมือนกับว่าเราก็มีสติเนาะ
ใช่
สติเนี่ยสำคัญอยู่ตลอดเวลาเพราะสติมันจะควบคุมเรา
อืม อืม
นะไม่ให้แบบว่าออกไปนอกประเด็นนอกเป้าหมายอะไรที่ไม่สำคัญไม่ควรจะพูด
ใช่ ใช่ ใช่
บางทีเรามีเรื่องเยอะแยะมากมายนะมันหลั่งไหลอยากจะพรั่งพรูออกไปจนกระทั่งลืมไปว่าเรามาพูดเรื่องอะไรกัน
ใช่ อืม อืมอืม
<laughs> มีหลายอย่างหลายครั้งในในชีวิตของคนเรานะเรากลับทำเรื่องที่ไม่ควรทำ
ใช่ใช่ อืม
เรากลับทำเรื่องที่ ตามกิเลสแต่เรื่องที่อยากทำจริงๆกลับไม่ได้ทำมันมีแต่ความต้องการอยากจะทำแต่ไอ้ที่อยากทำไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพี่ว่าถ้าทุกคนนะเนี่ยเนี้ยเนี่ย
อืม อืม
คิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยใช่ความต้องการที่เราอยากจะทำมันจริงๆหรือเปล่าหรือแค่ความอยากเฉยๆแล้วมันไม่ได้ส่งผลให้กับใครแค่สนองตอบกิเลสของเราเองหยุดเถอะ
อืม
และเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ดีกว่า
อืม
อันนี้มันสุดยอดนะถ้าเราทำตรงนั้นได้ก็คืออย่างเดียวมีสติ
ใช่ แล้วการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะทำให้ ทำให้เวลาเราตัดสินใจ
ค่ะ
หรืออะไรเนี่ย พอเราพอเราไม่ได้ทำด้วยความชอบความชัง เอ้ย อันนี้ทำดีกว่า เอ้ย เราอยากทำ อันนี้ไม่เอา เราไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ไอ้ความความชอบความชังเนี่ย มันมักจะเกิดปัญหาต่อมาให้เราใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ มันจะเป็นอัตโนมัติ พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมันจะมีจิตที่เป็นกลางที่ที่อยู่ในสมดุลเนี่ยเออ
อืม
คือมันจะมันจะเป็นเพื่อนที่ดีกับเรา เพราะเราเป็นมิตรกับตัวเราเอง คือ เราจะรู้เลยว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้ เพราะเราอะ ไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหา เราเป็นคนที่เห็นปัญหา คือมันจะมองเหมือนมันมองได้รอบด้านมากขึ้น เพราะเราไม่มีตัวเรา
อืม
ที่จะไปจัดการตรงนั้นนะคะ
เมื่อก่อนหนูมีจุดศูนย์กลางคือตัวเองใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้จุดจุดศูนย์กลางของหนูอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อยู่ที่บริบทตรงนั้นว่า คือคือคือมันเหมือนกับความเป็นตัวเราเนี่ย มันน้อยลง คือมันว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นนะตรงนั้นมันคือควรจะเป็นอะไร
อืม
เราทำไปตามนั้นอืม
คือจุดศูนย์กลางไม่ได้อยู่ที่เราละ
อืม
นะแต่มันเหมือนกับ
มันมันมันถามว่ามันยังมีอยู่ไหมมันมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่แหม่มแต่เวลาที่เราแบบเราเรามีสติแล้วเราแบบเราฝึกไปเรื่อยเนี่ยเราเห็นตรงเนี้ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นว่าเฮ้ย
ค่ะ
เรากลายเป็นคนที่ที่สนใจคนอื่นมากขึ้น เรากลายเป็นคนที่ที่สนใจคนอื่นมากขึ้นจากคนที่ฉันนี่แหละสุดยอดละ
อืม
เออมาตามฉันนี่แหละ
แหมอยากเห็นช่วงนั้นจริงๆเลยนะ
เออ
ต้องไปถามเพื่อน แล้วเพื่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วเพื่อนเพื่อนเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยยังไงโดยเฉพาะเพื่อนที่มีความรู้สึกว่าใช่ไหมเธอนี่มาทีไรนะเออวงแตกตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพื่อนเพื่อนอะเป็นยังไงบ้างเพื่อนก็
เออ
happy
เพื่อน เอาเริ่มจากเพื่อนมัธยมนะเพื่อนมัธยมตอนนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ ค่ะ
เรียกเราว่าแม่ชี
แม่ชีเลยเหรอ
<laughs> เพราะว่าเหมือนกับแบบเออพอเขามีปัญหาอะไรอ่ะเราเราเข้าเข้ามาหาเราเนี่ย
ค่ะ
แกกลับมามองที่ตัวแกเองเออ ว่าแก ปรับปรุงอะไรได้บ้างแกทำดีที่สุดแล้วหรือยังถ้าเกิดแกทำดีที่สุดแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ย ก็ปล่อยวางไปเพราะว่าแกทำอะไรไม่ได้แล้วไงแกทำดีที่สุดแล้วอืม
อืม
มันมันแค่นั้นเองค่ะแล้วก็แบบคือคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต พอเรามองแล้วอ่ะมันเด้งกลับมาที่ตัวเองว่าเฮ้ย ฉันกำลังหลงไปแล้วว่ะ
อืม
ฉันกำลังแบบเออฉันกำลังโกรธฉันกำลังอะไรคือคือมันเหมือนกับเป็นอัตโนมัติว่าแบบฝึกที่มันจะเด้งกลับมาที่จัดการที่ตัวเราแล้วก็จบตรงนั้นอืม
ค่ะค่ะ คือมองไปก็เรายังเป็นคงเป็นจุดศูนย์กลางอยู่นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่เราอ่ะอยากได้
อืม
นะแต่ตอนนี้พี่แล้วก็เป็นการอยากได้ที่ผลักทุกคนเนี่ยออกไป
อืม
แต่ตอนนี้เราเป็นคนจุดศูนย์กลางเหมือนเกินแต่ว่าเราเป็นคนจุดศูนย์กลางที่อยากให้มันเลยกลับเป็นว่า ดึงดูดเพื่อนๆเราเนี่ยกลับคืนมาเพราะว่าเราไม่ได้ทำร้ายเขาแล้วเพราะว่าเราเห็นใจเราเห็นทุกอย่างแล้วเราก็ปรับตัวเองในความรู้สึกของพี่นะว่ายังไงทุกคนมันก็ต้องแบบเริ่มต้นจากตัวของเราเองนะแต่พอเราปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ปั๊บเนี่ยพลังที่ต่างๆที่ออกไปเนี่ยมันก็จะแตกต่างไปจากเดิม
อืม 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 ใช่
การที่คนเราไม่ได้ขัดเกลาจิตใจของเราเลยไม่รู้จักตัวเองเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบ เราไม่รู้จักตัวเองอะแล้วเราไม่รู้แล้วเราก็คิดว่าเราเป็นคนดีนะไม่มีใครคิดตัวเองเป็นคนเลวเลยนะ
อืม อืม ใช่เพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่พี่เรียกว่าข้ออ้างของกิเลสคือมันจะมาในรูปของความคิดว่าเฮ้ยอย่างนั้นสิอย่างนั้นน่ะโอเคเหมือนกับเหมือนกับเป็น
เออ
devil กับ angel อะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยทำเลยทำเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเรารู้ไม่เท่าทันมันนะคะ
ค่ะ
มันก็เราก็จะประมาณเออจริงด้วยจริงด้วยเราต้องทำเพราะว่ามันมันมันมีพื้นมันมีกิเลสในใจเราของเราอยู่แล้วแหละประมาณว่าเฮ้ยเราอะอยากทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะไปตามนั้นอืมเพราะฉะนั้น
อืม
เราต้องเราต้องกลับมา รู้สึกตัวไวๆว่าแบบเฮ้ย มันมันมันใช่มันไม่ใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ต้องต้องประมาณนั้นอืม
ค่ะ ตอนนี้กิเลสตัวไหนของเรานิสัยตัวไหนของเราที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบยังยัง ยังยากที่จะควบคุมอะไรเงี้ยนะเออ
ตัวหลงค่ะ
ตัวหลงหลงนี่ไม่รู้เลยนะ
ฝึกไปเนี่ยค่ะพวกตัวหยาบๆอ่ะมันมันจะชัดมากเพราะอารมณ์มันสิ่งที่เกิดขึ้นปฏิกิริยามันจะมันจะรุนแรงใช่ไหมคะ
อืม
แต่ตัวหลงเนี่ยมันเป็นตัวเบาๆมันเป็นตัวละเอียดคือมัน
ยกตัวอย่างได้ไหม
ความคิด คือหลงเราหลงคิดไปแล้วประมาณว่าแบบพอทำทำอยู่มันมันเหมือนคนใจลอยพี่แหม่ม
อ๋อ
ตื่นตื่นแต่ตื่นแต่ตัวตื่นแต่ตา
อ่า
แต่จิตมันไม่ตื่น
ค่ะ
มันหลงมันฝันฝันอยู่ฟุ้งๆอยู่ประมาณว่าเราไม่ได้ตื่น ทั้งตัวทั้งใจจริงๆแล้วความหลงเนี่ย
อ่าอ่า
มันสนุกสนานมากค่ะ
ค่ะ
มันจะชอบมาพอหลงไปสักพักหนึ่งมันจะมันจะพาเพื่อนมันมาด้วยความโกรธความโลภความอะไรเพราะพอหลงไปปุ๊บมันก็จะ ตืดไปถึงเรื่องนะเฮ้ยทำไมคนนั้นเขาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมมันมันมันจะพาเพื่อนมาด้วยแต่ว่าตอนเนี้ย
อ๋อ
พีทยังยังหลงเป็นหลักยังยังยังไม่ค่อยหลงไปพาเพื่อนมาด้วยเพราะว่าเพื่อนมันทยอยทยอย จากไปพอสมควรแล้วอ่ะอืม
อ่าอ๋อก็ยังดีเนาะดีกว่าเราแบบว่าหลับยาวนะไม่รู้อะไรเลยหรือว่าตื่นไปแต่ว่าก็ไม่รู้อะไรอีกเช่นเดียวกัน
ใช่แบบเออ ใช่แล้วแล้ว แล้วตัวพวกเนี้ยค่ะถ้าเกิดเราฝึกบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ศีลอัตโนมัติมันเกิดขึ้นเพราะว่า ศีลสำหรับพีทที่ ที่แบบสุดๆของศีลนะคือที่จิตไม่ไม่ไม่ใช่แค่ที่การกระทำหรือคำพูดแต่ถ้าเกิดเราอะ
ค่ะ
เข้าใจมันตั้งแต่ระดับของจิต
ค่ะ
มันไม่มีทางหลุดไปทางอื่นอยู่แล้ว <laughs> การกระทำคำพูดมันไม่แต่ว่ามันเหมือนกับไอ้ไอ้ตัวฝึกสติเราเนี่ยมันทำให้เราแบบจึ๊ก
อ่า
ตั้งแต่ตั้งแต่ข้างในอืมต้องฝึกไปเรื่อย
อื มเหมือนคิดดีพูดดีทำดี
ๆใช่
มันเหมือนกับว่ามันอยู่มโนกรรมอะเนาะ
ใช่
มโนกรรม
อืม
วจีกรรมแล้วก็กายกรรมส่วนใหญ่แล้วว่าคนเนี่ยไม่ค่อยสนใจมโนกรรม
อืม ใช่
คนจะสนใจเรื่องของวจีกรรมเพราะว่ามันง่ายพูดออกมาแล้วเรารู้ว่าคนนี้พูดดีหรือพูดไม่ดีพูดแล้วเราแย่หรือพูดแล้วเรารู้สึกดีใช่ไหมคะแล้วก็กับกายกรรม
ใช่ ใช่ อืม อืม
กายกรรมคนนี้ทำดีเราก็รู้สึกว่าเออดีทำดีต้องทำดีกับเราถูกใจเราด้วยนะถ้าทำเออ
เออ
<laughs> ใช่ไหมกายกรรมอะไรเงี้ยนะเออแต่เราไม่เคยสนใจหรอกว่าเราอะกายกรรมของเราเป็นแบบไหนเราไม่ได้สนใจหรอกว่าจีกรรมของเราเองเวลาเราพูดไปเนี่ยทำร้ายคนหรือว่าให้กำลังใจคน
เออ อืม
เออใช่ไหมเพราะมโนกรรมไม่ต้องพูดถึงเลยเราไม่เคยเราไม่เคยเข้ามาดูเลย
ใช่เพราะว่ามันไปทีนึงก็ก็พูดไปแล้วหรือว่าทำไปแล้วแบบเออ
ใช่ใช่แล้วพ่อแม่อะไรยังไงนะคะเขากังวลบางคนบอกอู้กังวลจังลูกสาวแบบว่าอะไรสนใจธรรมะมากขึ้นอาจจะไม่ได้มาสนใจทางโลกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือพิษยึดหลักทิศทั้งหกอะนะคะว่าอ่าเราจะกลับมาทวนสอบเราเสมอว่าแบบเออเฮ้ยเวลาที่เรามีเนี่ยเราพ่อแม่เราเป็นยังไงเราเราให้เวลาเขาโอเคไหมอ่ะกับเพื่อนอ่ะตรงตรงไหนที่เราใช้เวลามากเกินไปเราก็คือเหมือนกับมันเหมือนกับเป็นการ
อ่ะ
balance ชีวิตซึ่งเราจะค่อยๆแบบเหมือนเหมือนกับเรียนรู้เองว่าแบบอ่ะตรงตรงนี้ตอนนี้เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ป่วยตรงอื่นอาจจะต้องวางไว้ก่อนอ่ะทำได้แค่นี้อ่ะ
ค่ะ
อ่ะเพื่อนประสบอุบัติเหตุ
อืม
เฮ้ย เขาถ้าเกิดเราไปอยู่ตรงนั้นเออเราดูซิว่าเขาเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราไหมเอ๊ะ
อืม
ช่วงนี้เราดูอยากปฏิบัติธรรมมากเกินไปความอยากก็ไม่โอเค
ถึงแม้อยากดีก็ตาม
<laughs> เพราะว่า ใช่ค่ะคือหลายหลายๆส่วนในชีวิตอะค่ะมันจะมันจะค่อยๆเรียนรู้ไปเองว่าแบบเออเราควรจะไปทำอะไรตรงไหน
ค่ะเหมือนที่น้องพีทบอกว่าเราก็เรียนรู้ไปตามบริบทเนาะ
ใช่ใช่
ของของแต่ละวันและมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ไหมว่า เราเกิดมาทำไม
เราเกิดมาเพื่อที่เราจะไม่เกิดอีกแล้วค่ะ
อันนี้คิดได้เมื่อไหร่คะคำตอบนี้
หลังจากเข้าคอร์สยี่สิบวันรอบที่สองคือแบบมัน อยู่ดีมันผุดประโยคนี้ขึ้นมาเลยว่าเฮ้ย เราเกิดมาเพื่อที่เราจะไม่เกิดอีกแล้ว
อ๋อ
อืม แล้วมันมันมันเชฟมันมันทำให้เป้าหมายในชีวิตอย่างที่บอกพี่แหม่มไปค่ะว่ามันชัดเจนมากเลยว่าเฮ้ย เราทำอย่างนี้เพื่ออย่างนี้ เป้าหมายในชีวิตเราชัดเจน อะไรที่ทำให้เราไปสู่เป้าหมายตรงนั้นได้อืม
แล้วเคยคิดไหมคะว่า เราธรรมะเนี่ยมันจะตอบโจทย์อะไรเราได้ดีขนาดนี้คะ
ไม่เคยคิดเลยอ่ะไม่ไม่ไม่เคยคิดว่าแบบเออเฮ้ยชีวิตจะมาถึงจุดนี้เรารู้สึกแบบขอบคุณธรรมะขอบคุณแบบทุกอย่างความความเย็นความเบาสบายมันเป็นอย่างนี้ที่เขาบอกว่าไม่มีทุกข์ก็สุขแล้ว
ค่ะ
มันคือมันคืออย่างนี้
นะฟังหัวใจฟังเสียงตัวเองแต่ว่าฟังเสียงตัวเองเนี่ยนะมันต้องฟังให้เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้กลับกลายเป็นว่าเราไปฟังแทนที่เราเราจะไปฟังทางธรรมะเนี่ย
ใช่ ฟังกิเลส
ทางดีเออเราก็จะไปฟังกิเลสแทน
ใช่
แทนที่จะฟังเอ่อฟังนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ไปฟังพวกซาตานแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออมันต้องฟังให้เป็นวันนี้เราก็มาฟัง น้องพีซซึ่งน้องพีซบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่น้อง Peace and War นะแต่ว่าเป็นน้อง Peace and Harmony <laughs> เราฟังแล้วเราเห็นเลยว่าโอ้ความเบิกบานนะการพูดคุยธรรมะแล้วเรารู้สึกเบิกบานแล้วก็สนุกสนานนี่เป็นสิ่งที่ดีมากนะ
ค่ะ
อ่ะใครที่กำลังดูอยู่นะกำลังหาเวลาอยู่นะคะฟังน้องพีซดีแล้วก็หาเวลา สร้างจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับตัวของเราเองนะคะวันนี้ทางรายการแล้วก็พี่แหม่มก็ขอบพระคุณน้องพีซมากๆอนุโมทนาด้วยนะคะ ค่ะเสาร์หน้าก็คงจะได้เจอกับอาจารย์สมฤทธิ์ลือชัยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดถึงนะคะอาจารย์ไม่ได้หายไปไหนนะคะยังคงอยู่กับเราเพียงแค่ว่าไปมีปฏิบัติภารกิจนิดหน่อยท่านเองนะคะวันนี้เราสองคนค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ คลิปที่ถูกแชร์เนี่ยเยอะมากเลยนะคะในโลกโซเชียลค่ะก็เป็นเรื่องราวที่คุณหมอแดงเนี่ยนะคะได้ดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้าย
แต่ละคนเนี่ยถ้ายอมรับความจริงว่าตัวเองต้องตายเนี่ยก็จะมีคำถามจากหมอว่าอยากตายยังไงถ้าเรามีตาชั่งเนี่ยมาชั่งบุญกับบาปเนี่ยถ้าคุณทำบุญมากกว่าบาปเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวตายถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณทำมาเยอะหรือยังเพื่อให้คุณเรียบทำเพราะคุณยังมีสติสัมปชัญญะที่จะคุยกับหมอเป็นการที่เปิดมุมมองผมใหม่เลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดว่าดีเนี่ยมันดีสำหรับเราแล้วเราไปยัดเยียดให้คนไข้เนี่ย อันนั้นเนี่ยใช่สิ่งที่ดีของเขาไหมคนที่ไม่ได้สัมผัสทางด้านจิตวิญญาณหรือว่าคนที่ไม่ได้สัมผัสทางด้านสิทธิผู้ป่วยจริงคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องกรรมจริงอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ในวิมานในอากาศหรือเปล่า
แล้วแล้วคุณหมอสนใจเรื่องของ ธรรมะเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนยังไงคะ
พวกนี้มันปลูกฝังโดยเราไม่รู้ตัว